อาจจะเป็นเพราะว่าห่างกับท้องแรก 7 ปี
อืม
คือมันเราได้ออกกำลังกายได้สร้างกล้ามเนื้อ มันก็เลยไม่ได้ยืดขยายมาก แต่ว่าตัวน้องน้ำหนักตัวปกติตามเกณฑ์ดี ตอนนี้ขนาดตัวน้องก็ประมาณ 500 ถึง 600 กรัม เท่ากับมะม่วงขายตึกผลโตๆอะค่ะ <laughs> ค่ะ
มีการแพ้ท้องยังไงบ้างคะ
แพ้ท้องน้อยมากค่ะ ท้องนี้ต่างจากท้องแรกตอนท้องน้องไม่ดาแพ้ท้องเยอะ ท้องนี้ก็คือแค่พอรู้สึกวิงเวียน แล้วก็จับอาการได้ว่าไม่ปกติ แต่ไม่เหม็น ไม่อาเจียน ท้องก่อนนี่คือเหม็นทุกอย่างกลัวครัว เนื้อสัตว์ก็กินไม่ได้ น้ำเปล่าก็กินไม่ได้ <laughs> เหม็นน้ำต้องกินแบบผสมน้ำหวานอะไรเงี้ย ท้องนี้ก็เลยค่อนข้างกินดีได้ตั้งแต่ไตรมาสแรก เพราะว่าไม่ได้แพ้ท้องเราก็เลยสามารถบำรุงได้ตั้งแต่ไตรมาสแรกไตรมาส2เงี้ยค่ะ
พี่เจมส์ล่ะคะ
แสดงว่าชิลขึ้นจากท้องแรกเหรอคะ
ท้องนี้ชิลค่ะ ชิลแล้วก็ไม่แพ้ท้องทำงานได้ตั้งแต่หลังใส่ตัวอ่อนลุกเจอว่า test ฮอร์โมนขึ้นอะไรขึ้นก็ทำงานมาตลอดไปส่งลูกตลอดยังไม่ได้เบรกเลยค่ะ
อืม
แต่ความที่เป็นคุณแม่อายุเยอะคือท้องนี้ต้องระวังอะไรยังไง
โอเค สิ่งที่ต้องระวังก็คือเราตั้งครรภ์ตอนอายุ 42 แน่นอนว่าภาวะแทรกซ้อนมันค่อนข้างเยอะจากอายุอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะอาจจะนำไปสู่การครรภ์เป็นพิษ แล้วก็มีความเสี่ยงคลอดก่อนกำหนด เนื่องจากว่าก้อยเป็นเคสปากมดลูกสั้นที่ล่าสุดก็คือมีการเย็บปากมดลูกเอาไว้แล้ว แต่การเย็บปากมดลูกก็ไม่ได้เป็นตัวป้องกันการคลอดก่อนกำหนด ถ้าเขามีแรงขับดันจะคลอดยังไงก็คือต้องคลอด ดังนั้นก็คือไม่เดินเยอะ ขึ้นลงบันไดที่บ้านก็คือพี่เจมส์ซื้อเป็นแบบ เป็นเก้าอี้เลื่อน
อืม เออ
เลื่อนขึ้นเลื่อนลง
เป็นเหมือนเป็นลิฟต์บันไดอะไรเงี้ย
หรือบันได
ครับ
คือหลีกเลี่ยงการเดินขึ้น
อืม
แล้วก็วีลแชร์ติดรถเลย ถ้าสมมติอยากจะเดินห้างนานๆก็เป็นนั่งวีลแชร์ แต่ถ้าเล็กๆน้อยๆไปส่งลูกอะไรเงี้ยก็คือเรายังทำตามปกติค่ะ
เหมือนหลายคนไม่รู้ เบื้องลึกของการเย็บปากมดลูกมันเพื่ออะไรครับ
เย็บปากมดลูกเป็นการป้องกันการคลอดก่อนกำหนดกรณีที่ เป็นเคสปากมดลูกสั้น
อืม
เขาก็จะมีการประเมินทางการแพทย์ว่าสั้นเท่าไหร่ถึงจะมีข้อบ่งชี้ให้เย็บปากมดลูกได้ แต่โดยปกติเนี่ยผู้หญิงที่ตั้งครรภ์แรก หรือตั้งครรภ์2ครั้งแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงคลอดก่อนกำหนดทุกครั้งเลย จนกระทั่งนำไปสู่เหตุการณ์ให้ตรวจ แต่เหมือนก้อยคือก้อยทำเพจผู้มีบุตรยากนะก้อยจะค่อนข้างสืบค้นข้อมูลพวกนี้อยู่ตลอดเวลาจึงป้องกันตัวเองซะทุกจุดอะค่ะ พอเวลาก็ท้อง3เดือนแล้วก็ตรวจนิฟผ่านว่าโครโมโซมน้องปกติ คือไม่เกิดการแท้งในไตรมาสแรกแล้ว วีคที่ 12 ก้อยก็เย็บปากมดลูกเลย
จริงๆเย็บตั้งแต่ลูกคนแรกแล้ว
เย็บตั้งแต่น้องไม่ดาแล้วค่ะ
เออเย็บตั้งแต่น้องไม่ดาแล้ว
พอคลอดเขาก็คลาย
ครับ
เพราะว่าไม่งั้นก็จะไม่มีประจำเดือนเนาะ ก็ให้ประจำเดือนออกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็พอจะมีคนใหม่ก็ต้องเย็บ แสดงว่าทุกท้องของการตั้งครรภ์ก็ต้องมีการเย็บปากมดลูกทั้งหมด
แต่มันจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนี้กำลังมีข่าว
อ๋อโอเคการที่เย็บปากมดลูกหรือปากมดลูกสั้นเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับภาวะมดลูกแตกอยู่คนละส่วนกันปากมดลูกคือบริเวณ ตรงข้างล่างที่เป็นตัวพยุงไม่ให้เกิดการออกก่อน ส่วนตัวมดลูกคืออยู่ข้างบนแต่ถามว่า มีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะมดลูกแตกไหมทุกเคสที่มีการผ่าคลอดจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดมดลูกแตก 1% ผ่าคลอด2ครั้งก็บวกอีก 1% ผ่าคลอด3ครั้งก็บวกไปอีก 1% ค่ะ
เหมือนอย่างครูก้อยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการตั้งครรภ์มาตลอด อย่างเคสล่าสุดอะค่ะ มันก็มีคอมเมนต์แบบโทษแพทย์อะไรแบบเนี้ยครูก้อยมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
คอมเมนต์ว่าอะไรนะคะ
โทษแพทย์ค่ะ
โทษอะค่ะใช่
จริงๆคอนเทนต์เรื่องนี้ก้อยเคยทำคอนเทนต์เรื่องนี้ในรายการครูก้อยพบแพทย์ซึ่งเป็นรายการที่ครูก้อยทำทุกๆวีคกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านอยู่แล้วแล้วก็มีเป็น100 EP แล้วแล้วก็มีการทำคอนเทนต์เรื่องมดลูกแตกกันมา จากที่ได้คุยกับคุณหมอนะคะคุณหมอสูตินารีและคุณหมอเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์นะคะคุณหมอแจ้งว่าการที่จะเกิดความสูญเสียมันขึ้นอยู่กับว่าแผลที่เขาเคยผ่ามามันลึกแค่ไหนหรือมีเลือดออกมากแค่ไหน ถึงจะเป็นจุดของการสูญเสียนะคะมันแล้วแต่เคสนะคะแต่ว่าโอกาสเจอมันไม่ได้เยอะก็แค่ประมาณ 1% อย่างเงี้ยค่ะ
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมีความคิดว่ามันไม่สมควรจะโทษแพทย์เลยนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าคุณหมอนะครับที่ดูแลทุกคนเนี่ยนะครับมีความสามารถแล้วก็ทุกคนเต็มที่แล้วการตัดสินใจต่างๆต้องตัดสินใจบนทางเลือกที่ดีที่สุดผมมั่นใจเลย
อย่างรวดเร็ว ใช่
ว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ ที่ทุกคนก็ไม่อยากให้เกิดเนาะใช่
เขาเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉิ
เป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินเนาะ
นค่ะ
ครับ
อันไหนๆพูดเรื่องนี้อยากให้ครูก้อยส่งกำลังใจให้กับพี่นุ่นพี่หลุย
ก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับเคสของคุณพ่อคุณแม่เนาะ
เรายิ่งเข้าใจมากเพราะว่าเรานี่อยู่ในท้องเหมือนกันนะครับยิ่งเข้าใจหัวอก
ยิ่งเข้าใจ ใช่ ใช่เข้าใจมากๆเลย
คนเป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็ผู้มีบุตรยากเหมือนกันด้วย
ค่ะใช่อยากส่งกำลังใจ
นะครับน้องก็ พยายามมานานแล้วก็เราก็เห็นน้องมาตั้งแต่น้องเด็กๆอะไรเงี้ยก็ส่งกำลังใจให้นะครับก็ ถ้ามีโอกาสได้เจอก็อยากจะกอดเป็นกำลังใจเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งน้องนุ่นน้องหลุยส์ก็เข้าใจว่าเหตุการณ์เนี้ยคือเป็นเหตุการณ์ที่ เป็นเรื่องใหญ่สำหรับชีวิตของทั้งคู่นะครับแต่เชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ดีและผมเชื่อว่าถ้ากำลังใจดีเนาะนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมาเนาะ
ค่ะ ก็ ยังมีโอกาสค่ะ
ครับ
เหมือนพี่นุ่นเขาก็บอกว่ายังไม่หมดหวังในฐานะที่ครูก้อยแบบเป็นคนหนึ่งที่แบบมีลูกยากอยากให้กำลังแบบอยากบอกอะไรส่งต่ออะไรกับ
อืม
พี่นุ่นบ้าง
คือถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่สิ้นหวังยังไงก็มีความหวังอะสำหรับก้อยนะเพราะก้อยก็ดูเคสแม่ๆที่เข้ามาปรึกษามีบุตรยากอะ9ปีแล้วบางเคสเขาก็ยากแบบยากมากจริงๆแต่ถ้าเขายังมีความหวังและเขายังมีความพยายามอะยังไงก็มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้ไม่วิธีนี้ก็อีกวิธีหนึ่ง
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ไตรมาสสองเอ้ยไตรมาสเข้าสู่ไตรมาสสามครูก้อยยังกังวลอะไรอีกไหม
ความกังวลก็เหมือนที่บอกด้วย <laughs> อายุก็คือเสี่ยงเบาหวานขณะตั้งครรภ์เดี๋ยววีคหน้าก็จะไปตรวจเบาหวานอีกรอบนึงคือตรวจมารอบนึงแล้วก็ผ่าน คือถึงแม้ว่าโภชนาการเราจะดีนะคะ แต่ว่าด้วยอายุเนี่ยมันมีผลที่จะทำให้เกิดเบาหวานขณะตั้งครรภ์ได้ เหมือนเคส 40 บวกนี่คุณหมอบอกว่าแบบ 70-80% จับตรวจก็คือเจอหมด เพราะว่า ร่างกายมันไม่สามารถที่จะจัดการกับอินซูลินได้ดีในช่วงที่ฮอร์โมนเรามีการตั้งครรภ์ เพราะฉะนั้นน่ะยิ่งเรารู้ว่ามีความเสี่ยงที่เราจะเป็น เราก็จะต้องดูแลในเรื่องของโภชนาการของเราให้ดีควบคุม น้ำหนักไม่ให้พุ่งเกินไปการกินแป้งการกินน้ำตาลเนาะการควบคุมน้ำหนักไม่ใช่การลดน้ำหนักคนท้องต้องกินอาหารให้ถึงโดยเฉพาะโปรตีนต้องกินให้พอกินมากกว่าคนธรรมดาอีกแต่กินยังไงไม่ใช่กินให้ไม่ได้กินให้อ้วน กินให้ healthy กินให้น้ำหนักลงลูกให้น้ำหนัก <laughs> ไปอยู่ที่ลูกอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เจมส์ล่ะคะท้องนี้เป็นยังไงบ้างคะลูกคนที่สองค่ะ
ลูกคนที่สองก็เป็นลูกสาว ก็เหมือนมีเจ้านายเพิ่มมาใหม่คน
<laughs> เจ้านายมีบอส
คือทุกวันนี้ก็อุทิศชีวิตให้กับ <coughs> ภรรยาและลูกสาวอยู่แล้วครับ ก็มามีอะไรก็คุณพ่อก็จะเป็นฝ่าย support ทุกเรื่องนะครับ ก็เปรียบเสมือนกับว่าเราได้มีความสุขในการดูแลผู้หญิงมา2คนละ คนนี้จะมาเพิ่มอีกคนหนึ่ง นะครับ
ออกกำลังกายมากขึ้น
โอ้โหหนักเลยตอนนี้ออกกำลังกายหนักมากนะครับ
<laughs> ตื่นตีห้าเดินลู่ทุกวันเลยตอนนี้
ยกเวทเพราะว่าเตรียมตัวว่ายังไงเนี่ยต้อง อุ้ม สองข้างแน่นอนนะฮะเพราะว่าน้องไมดาเนี่ย
<laughs> คนโตก็ยังอยากให้อุ้มอยู่นะคะ
เวลาจะอ้อนป๊าป๊าเนี่ยก็จะให้อุ้ม 6-7 ขวบไว้ต้องการให้อุ้มแล้วไม่ใช่อุ้มปกตินะอุ้มเดินขึ้นบันได
ค่ะ
<laughs> ขึ้นลงไปต้องไปเที่ยวนะคือเขาอยากใกล้ชิดพ่อก็เลยมีความรู้สึกว่าเราเตรียมตัวกับการให้สุขภาพตัวเองแข็งแรงที่สุดนะฮะ
<laughs> แข็งแรงค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ คนที่สองเนี่ยเราจะมีความเตรียมพร้อมมากกว่าตื่น
อืม
เต้นละคนแรกจะตื่นเต้น
ตื่นเต้นหน่อย
บางทีกะผิดกะถูกทำโน่นทำนี่แต่คนที่สองเนี่ยจะรู้แล้วว่าเอาแค่นี้พอนะอันนี้เอาเท่านั้นพอนะอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า อันนี้ไม่ต้องเยอะไป <laughs> อันนี้เอาประมาณนี้
แล้วก็เรื่องของเวลาอะไรเงี้ยเราก็เตรียมตัวที่จะแบบทำงาน
ค่ะ
ประมาณนึงนะครับเวลาให้กับลูกเพราะว่า3 ขวบปีแรกของลูกนี่สำคัญมาก
อืมสำคัญ ค่ะ
เตรียมชื่อไว้หรือยังคะพี่เจมส์
มีแล้วค่ะ
โอเคครับชื่อก็คือเด็กหญิงมีเมตตาลอยชูศักดิ์
ค่ะ อ่า
ใช่ครับ <coughs> จริงๆที่มาชื่อนี้มาจากก็ เจ้านายเก่านะครับเจ้านายเก่าพูดในที่ประชุมนะท่านก็สอนผมว่า เจมส์ถ้าอยากอยู่สูงนะ ต้องรู้จักคำว่ามีเมตตานะ เพราะว่าเมตตาเป็นของสูง อยากอยู่สูงต้องมีเมตตาผมเอาปากกาจดเลยโอ้ถ้ามีลูกเมื่อไหร่จะตั้งชื่อนี้เลย
อืม
นะครับก็เลยได้ชื่อนี้มาก่อนที่จะมีลูกเนี่ยเป็น10 ปีเลยนะฮะ10 กว่าปีด้วย ครับก็เลยได้ชื่อน้องคือมันบังเอิญได้ว่ามีเมตตาชื่อเล่นว่าเมตตา มันก็มาคล้องกับเมดาพอดีเลยเป็นเมดาเมตตาครับ
ค่ะ
แต่งานในวงการก็จะยัง
ปัจจุบันนี้งานในวงการเนี่ยก็ยังเหลือคอนเสิร์ต
อืม
นะครับคอนเสิร์ตในยุค 90 ก็จะเป็นแบบว่าคนที่คิดถึงยุค 90 ผมก็ยังเล่นคอนเสิร์ตอยู่นะครับจ้างได้นะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์ตรงนี้ ก็ยังมีงานอยู่ครับยังมีงานอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าไปโชว์ตาม งานประจำปีมั่งผับบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่ว่างานการแสดงเนี่ยเรียกว่าน้อยมากแล้วน้อยมากหรือคือจะเป็นบทไปรับเชิญ ไม่ได้เล่นมาเป็นปี2 ปีแล้วนะ
2 ปีได้แล้วมั้งคะ
2 ปีนะแต่ก็มีงานติดต่อมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
คือประเด็นหลักๆเลยคืออยากให้เวลากับลูกคิดว่าช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก คือมันไม่มีค่าตัวอะไรก้อนใหญ่แค่ไหนที่จะมีค่ามากกว่าเวลาของลูกแล้วตอนนี้ครับ
ก็เลยเป็นพ่อบ้านเหรอคะ
พี่เจมส์ค่ะมี
อะไรนะฮะ
ก็เลยเป็นพ่อบ้านเป็นหลักเหรอคะ
ก็จะหลักๆเลยนะครับก็จะให้เวลากับลูกเนี่ยหมายความว่าไปรับไปส่ง นะฮะให้เวลากับภรรยา แล้วให้เวลาการบริหารงานของ Baby and Mom 24 ชั่วโมงเนี่ยแทบจะอยากจะได้เวลาเพิ่มมันไม่มีแล้ว
ค่ะมีน้องเมดาน้องเมตตาแล้วจะมีคนต่อไปไหมคะพี่เจมส์
ได้ไหมอ่ะ
ไม่ เพราะว่า อายุเยอะแล้วแล้วพอคลอดน้องไม่ดาก้อยก็ถ้าคลอดคือ43ย่าง43คราวนี้ต้องเบรก 1-2 ปีเนาะไม่งั้นก็มดลูกมันจะบางนะคะ
อืม
ก็คือจะปิดอู่
ไม่คิดว่าไม่มีแล้วค่ะ
แต่พี่บุ๋มก็เป็น เหมือนเป็น
เป็นไอดอลใช่ไหม
ตัวอย่าง
เออ
คะ
คุณแม่วัยสูงวัย
พี่หมุมไม่ได้มีลูกยากนะคะ
อ๋อ
ใช
<coughs> อันนี้
่
อายุเริ่มมากแล้วมีลูกยากด้วย
แล้วมีภาวะมีบุตรยากแล้วต้องเย็บฝังมดลูกด้วยใช่ค่ะ
ใช่ จะยากกว่า อืม
แล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ครูก้อยแบบให้ความรู้เกี่ยวกับการเตรียมตั้งครรภ์ผู้มีบุตรยากมา9 ปี
จริงๆแล้ว 9 ปีย่างปีที่
ที่ทำต่อเนื่องมา
10 แล้วที่ก้อยให้ความรู้ผู้มีบุตรยากในเพจ Baby and Mom ต้องบอกว่าย้อนไป 9 ปีก่อนเนี่ยมันยังไม่ได้มีข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการเตรียมตัวเข้าสู่กระบวนการทำเด็กหลอดแก้วหรือว่ามีบุตรยากอย่างเป็นขั้นเป็นตอนมันค่อนข้างกระจัดกระจายซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราเป็นครูวิทยาศาสตร์ด้วยก้อยก็แต่งงานกับพี่เจมส์ตอนนั้นลาออกมาเราก็เตรียมตัวมีลูกเอ้ยเรามีลูกยากพอเราศึกษาข้อมูลอะไรเราก็อยากจะเผยแพร่ข้อมูลด้วยแล้วเรา
แล้วความมีลูกยากมันเป็นทุกข์มากเนาะ
มันเป็นทุกข์แล้วเราก็รู้ว่าคนอื่นก็เป็นทุกข์แต่ด้วยความที่เราเป็นครูอ่ะเราเรียบเรียง
อืม
ข้อมูลในการสืบค้นข้อมูลแล้วเราเรียบเรียงแล้วเรานำเสนอแล้วมันเหมือนกับว่าแม่ๆเขารู้สึกว่าเขาเข้าใจง่ายก็เลยเป็นที่มาของเป็น community ที่มีแม่ๆติดตาม
อืม
แล้วก็ครูก้อยทำรายการครูก้อยพบแพทย์ที่พูดคุยกับคุณหมอเฉพาะทางด้านผู้มีบุตรยากแล้วก็ด้านเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ก็กว่า100 EP มีรายการสักวันฉันจะเป็นแม่ที่สัมภาษณ์เคสที่มีบุตรยากในทุกๆมิติรังไข่เสื่อมไข่ไม่ตกเนื้องอกมดลูกคือมีทุกเคสแล้วเป็นเคสที่ยากมากๆยากกว่าเคสของตัวเองอะ
ที่สำเร็จจากครูก้อย
ที่สำเร็จแล้วก็สามารถตั้งครรภ์ได้เนี่ย
อืม
เข้า EP ที่180แล้วอะค่ะ มันก็ทำจุดนี้มันไม่ใช่แค่หนึ่งใน business นะคะแต่ว่ามันเป็นจิตวิญญาณอะเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราก็ยังมีประโยชน์กับคนอื่นเราทำแล้วเราจะได้เอาความรู้ของเราให้กับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนปัจจุบันนี้คนมีผู้หญิงมีลูกยากเยอะขึ้นไหมพี่
ผู้หญิงมีบุตรยากเยอะเนื่องจากว่าผู้หญิงแต่งงานช้าแล้วก็เริ่มมีบุตรมีลูกตอนอายุมากซึ่งมันก็เลยเป็นเหตุ
อืม อย่า
เหตุผลหลัก
อย่าร้อนตัวสิอย่าร้อนตัว
เหตุผลหลักคืออายุมากนำพาไปสู่การมีบุตรยากในหลายๆประเด็นค่ะ
อย่างตอนนี้คนดังหลายๆคนก็ที่อายุเริ่มแบบ45ก็อยากจะมีลูกกันอะไรอย่างเงี้ยครูก้อย
ค่ะ ค่ะ
แนะนำไหมคะข้อมูล
ในเพจของครูก้อยที่เข้ามาติดตามความรู้แล้วมาปรับโภชนาการเนาะสูงสุดคือ 48
อืม
ที่สามารถมีบุตรได้แล้วก็มี 47
อืม
แล้วก็มีคุณตู่ปิยวดีตอนนั้นตั้งครรภ์ตอน 46 คลอดตอน 47
อืม
เคสคุณตู่เป็นเคสที่พิสูจว่าอายุมากก็มีลูกได้ถ้าเรามีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมีการเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์อย่างถูกต้อง
สำเร็จได้ อืม ครับ อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
แต่กลับมา
ยังมีหวัง
มีหวังค่ะมีหวังมีหวังแต่ว่าเราก็ต้องตรวจให้ทราบว่าเรามีความผิดปกติอะไร
แต่ต้องเปลี่ยน
นอกเหนือจากอายุฝ่ายชายมีความผิดปกติอะไรเมื่อเราทราบความผิดปกติอย่างรวดเร็วเราก็จะสามารถเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์เรารักษาได้ตรงจุดรวมถึงดูแลตัวเองได้อย่างตรงจุด
อันนี้ก็คือเป้าหมายของเพจ
ค่ะ ค่ะ
Baby and Mom
คือก็ไม่อยากให้คนหลงทางกับการลองผิดลองถูกซึ่งมันเสียเวลาเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยอายุมันเป็นตัวกำหนดการมีบุตรยากไม่ว่าทั้งจำนวนฟองไข่และคุณภาพ ของฟองไข่รวมถึงโครโมโซมของตัวอ่อนที่ผิดปกติและภาวะแทรกซ้อนต่างๆถ้าเขามัวแต่ลองผิดลองถูกโดยที่เขาไม่รู้ข้อมูลเวลามันยืดไปเรื่อยๆเขาเพิ่มโอกาสมีบุตรยากแต่ถ้าเขาเข้ามาศึกษาในเพจที่ก้อยเรียบเรียงข้อมูล อย่างเป็นลำดับแล้วเนี่ยมันคือย่นระยะเวลา ย่นระยะเวลา
ใช่ คือจริงๆแล้วอ่ะการมีบุตรยากนะครับสาเหตุหนึ่งของการมีบุตรยากก็คือความไม่รู้ด้วยนะฮะ
อืมค่ะ
มันเกิดจากการที่เมื่อก่อนเนี่ยข้อมูลเรื่องพวกนี้มันจะเป็นยังเป็นเรื่องที่แบบมันจะเป็นเรื่องที่แบบหายากอยู่ นะครับครูก้อยก็เลยตั้งใจที่จะทำให้ความรู้เรื่องพวกนี้มันถูกกระจายนะครับทุกคนมีความเข้าใจเรื่องการมีบุตรยากเรื่องการตั้งครรภ์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เรื่องปัญหาเรื่องพวกนี้มันจะค่อยๆลดน้อยลงการดูแลตัวเองอย่างถูกต้องอะไรเงี้ย
ค่ะ อย่าง อืม
คือเป้าหมายถัดไปก็คือว่าเราอยากจะขยายเรื่องของเราเรียกว่าเป็นแหล่งข้อมูลที่ทางครูก้อยนะครับทำใน Baby and Mom เนี่ย ให้มันไปสู่ผู้คนได้มากขึ้นไปอีกทุกวันนี้เราทำกันอยู่2คนกับทีมงานเราก็ไม่ได้เยอะนะครับเราก็พยายามทำทุกวันเนี่ยเน้นหนักเลยคือเรื่องของการให้ความรู้ผู้คน นะครับความรู้ในเชิงวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ความรู้ในเชิง
งานวิจัย
งานวิจัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้เขารู้จริงเมื่อรู้จริงเนี่ยมันก็ทำให้อัตราการมีบุตรยากเนี่ยคนมีความรู้มากขึ้น
มันก็ไปตรงจุดแล้วก็ย่นระยะเวลาเหมือนที่เคยบอก
ถูกต้องครับ
ค่ะ
มีคุณพ่อมาปรึกษาบ้างไหมคะ
มีคุณพ่อมา
เยอะ
พี่เจมส์ให้คำปรึกษาไหมคะ
ปรึกษาคุณแม่ มีอ๋อ <laughs> ก้อยเป็นคนให้คำปรึกษาแต่ว่าคุณพ่อบางเคสเนี่ยคุณพ่อมาปรึกษาแทนคุณแม่น่ารักมาก
จริงๆพี่เจมส์จะเป็นเขาเรียกว่าจะใช้คำว่าเป็นคนทดลอง
ใช่
Product คนแรกในหมวด Product ผู้ชายนะพี่เจมส์จะเป็นคนทดลองคนแรกสมมุติว่าเราไปเจอ pain point อะไรของผู้ชายนะฮะแล้วก็เราไปเจองานวิจัยเรามา
อ่า
match สร้าง Product เนี่ยคนทดลองคนแรกคือพี่เจมส์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่กินแล้วมันดียังไงอะไรเงี้ยพี่เจมส์จะเป็นคนทดลองคนแรกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถเอาไปแชร์เวลาที่
แน่นอน <laughs>
คุณพ่ออะไรเงี้ยมาถามในเพจ
ทดลองอย่างมีวินัยด้วย <laughs> มีวินัยมาก
ก็ถาม <coughs> ก็จะเป็นตัวอย่างให้เขา
ค่ะ
ครับ
และอย่างนี้พี่เจมส์กับแม่ก้อยเห็นว่ามีโปรเจกต์ใหม่ด้วยใน YouTube ใช่ไหมคะช่องคู่กัน
อ๋อ
อ๋อโอเค
โอเคค่ะ
จริงๆช่องคู่กันเนี่ยมันเริ่มมาจากความคิดสนุกสนุกเองนะครับตอนแรกไม่ได้มองเป็นธุรกิจ นะครับมันมีความคิดว่าเอ๊ะในชีวิตคู่ของคนเราเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเรื่องของการที่คนไม่ค่อยคุยกันไม่ค่อยสื่อสารกันเราก็เลยหยิบเรื่องนี้ออกมานะครับโดยที่เล่าในมุมมองของความเป็น
อืม อืม
comedy เป็นความตลก
อ่าค่ะ
เชื่อไหมฮะว่าพอทำช่องเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยชีวิตคู่อ่ะปกติมันก็ต้องมีทะเลาะกันบ้าง
อ่า
หรือไม่บ้างนะก็ต้องมีนะ
มันก็แบบ
มันต้องมีอ่ะต้องนิดหน่อยๆอ่ะมันต้องมีชีวิตคู่นะฮะแต่พอทำช่องนี้เชื่อไหมว่าทุกเรื่องที่ทะเลาะกันอ่ะถูกจับมาเป็นมุกหมดเลย
เรื่องนิดๆหน่อยๆก็เออก็ต้องมีอ่ะเออ พอกำลังจะปุ๊บหืม
เอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้จดเดี๋ยวถ่ายเลยปรากฏว่าปัญหาเรา
เฮ้ย อันนี้ได้
ลดน้อยลงนี่เรียกว่าตั้งแต่ทำช่องมา2ปีนะ
<laughs> ลดเรา เนาะแทบจะไม่
น้อยมากนะฮะน้อยมากทะเลาะกันน้อยมากเพราะมันกลายเป็นมุกตลกหมด
มีปัญหาอะไรเลยอ่ะ มันกลายเป็นมุกหมด
นั่นแปลว่าที่คุณเห็นในช่องคู่กันเนี่ย เรื่องจริงทั้งนั้นเอาไม่ใช่
เรื่องจริงเอามาเล่าให้ตลกเออ
เรื่องจริงบ้างคิดบ้างเป็นครีเอทีฟบ้าง
เรื่องจริงในชีวิตจริง
นะ เรื่องจริงชีวิตจริงแต่มันเล่าให้มันปรุงแต่งให้มันตลกขึ้น
เรื่องจริง ให้มัน ให้มันโอเวอร์ขึ้นนิดนึง
ใช่ แล้วปรากฏว่ามันกลายเป็นแบบว่าเราสร้างฐานใหม่เลยอ่ะมันเหมือนเป็น
อืม
new S curve ของเจมส์เรืองศักดิ์กับครูก้อยอ่ะนะครับตอนนี้ก็เลยมองว่าเฮ้ยเรามีกลุ่มแล้วนะครับเราก็เลยคิดว่าทำมาหากินอะไรดีกว่าตรงนี้นะครับก็เลย ตอนนี้กำลังจะทำ product นะครับไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์นะครับไม่ว่าจะเป็น
น้ำหอม
อาหารไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมนะครับก็เลยว่าเราทั้งคู่โชคดีที่ว่ามีนิสัยเหมือนกันคือชอบทำมาหากินนะครับอะไรเป็นงานสุจริตทำได้ทำหมดเลยนะครับก็เลยตอนนี้ลุกขึ้นมา ไลฟ์ ขายของก็มีนะทำอะไรที่มันแบบว่าพอจะทำได้เราทำหมดเลยครับ ครับ
ในการสุดท้ายนี้อยากให้พี่เจมส์กับแม่ก้อยฝากหน่อยค่ะว่าปีนี้มีโปรเจกต์อะไรบ้าง
ครูก้อยเอาพี่เจมส์
ของพี่เจมส์เป็น Baby and Mom ที่เราจะ
เอาโอเคครับก็ปีนี้ Baby and Mom นะครับก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ 9 แล้วนะครับเลขสวยด้วยนะฮะ มันจะเป็น Baby and Mom แบบโฉมใหม่นะครับแล้วก็จะเป็น Baby and Mom ที่มีความ เป็นสากลมากขึ้นนะครับปีนี้เราจะอาจจะได้เชิญพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะครับได้เข้ามานั่งคุยกันอีกทีนะครับว่า
อืม
เรื่องราวของ Baby and Mom เนี่ยที่เราบอกว่าในไตรมาส 2 จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าเรามีความคิดว่าวันนี้เราถ้าเป็นเด็กนะครับที่เราเดินมา9ปีเนี่ยปีที่10เนี่ยเราโตพอ
อ่า อืม
นะครับที่ จะวิ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ Baby and Mom จะมีข่าวดีทั้งเรื่องของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับทั้งเรื่องขององค์ความรู้ใหม่ๆทั้งเรื่องของ การทำงานในวิธีการใหม่ๆมากมายครับรอติดตามชมครับ
ค่ะ
แม่ก้อยอะ
ของครูก้อย
คู่กันก็ฝากช่องคู่กันแล้วกันนะคะ ไว้ดูคลายเครียด แล้วก็คนที่ดูเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตลกนะคะ ก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันและในชีวิตคู่ได้ ในความตลกนั้นอ่ะมันซ่อนในเรื่องของการสื่อสารซึ่งกันและกัน แต่ว่าบางทีอาจจะเป็นภาษาใต้สักประมาณ 80% นะคะ
ใช่
ค่ะต้องแปล
แล้วเราจะได้เจอน้องเมตตาเดือนไหนคะ
น้องเมตตากำหนดคลอดพฤษภาค่ะ
เออคลอดเมื่อไหร่
แต่ก็ต้องดูอีกทีว่าก่อนอะไรหรือยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ฝากครูก้อยส่งกำลังใจให้แม่แม่ท้องยากนิดนึง
เออ
ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ทุกท่าน คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่กำลังพยายามที่จะมีลูกอยู่ ครูก้อยเชื่อว่าถ้าเราศึกษาความรู้ถูกวิธี ดูแลตัวเองถูกวิธีนะคะ ก็ยังไงก็คือสามารถมีได้ คือ ไม่อยากให้ท้อใจไปซะก่อน แล้วก็ไม่อยากให้คิดว่าเราไม่น่าจะได้แล้วแหละ เราต้องลองปรับเปลี่ยนตัวเองให้เต็มที่ก่อนนะคะ แล้วก็สิ่งดีๆทุกอย่างก็จะตามมา เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ
แบบนี้ยาก
ติดตาม Baby and Mom
ไหมคะ
แบบหนูยากไหมคะพอมีสิทธิ์ไหม
โอ้โห
มีได้นะคะ
เอ๊ โอเคค่ะ
ฝากติดตาม Baby and Mom เลยค่ะ
เออ เราติดตาม
add ไลน์
ค่ะ ติดตามที่เพจนะคะ เป็นความรู้เพจ
เออ
babyandmom.co.th นะคะ
ครับ
มีไลฟ์สดทุกอาทิตย์เลยนะคะ แล้วก็มีรายการครูก้อยพบแพทย์
อืม
มีรายการ Research Talk ที่ดู paper นะคะ แล้วก็สามารถปรึกษาครูก้อยได้ ทุกวันนี้ให้คำปรึกษาอยู่นะคะ ทางช่องทาง LINE @babyandmom.co.th ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แหลกใต้ฝากหน่อยนะคะอีกหนึ่งรอบ
อ่า
พี่จะคู่กัน
อย่าลืมนะพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องกูกันนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับรับรองช่องนี้ร้อยร้อยล็อกล็อกกันครับอ่า
ล็อกนะล็อกล็อกล็อก
ค่ะ
ครับขอบคุณคร
สวัสดีค่ะ
อ่ะอินเสิร์ตแล้วภาพนิ่งนะ
ับ
สวัสดีค่ะ
คะ
ของกล้องนี้ครับผมภาพนี้นะครับหนึ่งสองสามเฮ้ยขอบคุณครับ
สองคนต้องรับพี่เจมส์ครับ